สวัสดีครับ ผมนาย Narathon Phuengthat รหัสนักศึกษา 6410116520016 ครับ วันนี้จะมานำเสนอสานตะกร้าจากหลอดพลาสติกครับ เสนออาจารย์พิมลจันทร์ขำ อาจารย์ผู้สอนเทคโนโลยีกับการสร้างสรรค์ครับ สาเหตุที่ใช้หลอดพลาสติกมาสานตะกร้านะครับ คืออย่างแรก เราจะใช้เพื่อลดปัญหาขยะที่ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ 2. เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ที่นำมาใช้ 3. เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ ต่อไปเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเลยครับ
Gets kick.
ประโยชน์ที่ได้รับจากการสานตะกร้าด้วยหลอดพลาสติกนะครับ คืออย่างแรกเราสามารถลดปัญหาขยะโลกร้อน หรือขยะที่ไม่ได้ใช้มาใช้ประโยชน์ได้ครับ 2. เราสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ที่ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ต่อได้ครับ 3. เราสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้ครับ ข้อเสนอแนะของโครงงานนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกเราสามารถใช้หลอดพลาสติกที่มีความสวยงาม มีสีหลากสี เพื่อทำให้ผลงานของเรามีคุณภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อที่ 2 คือ เราควรใช้หลอดพลาสติกที่มีความอ่อนประมาณหนึ่งครับ เพื่อที่จะทำให้การสานนั้นมันง่ายขึ้นครับ ขอจบการนำเสนอไปเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ